ครับผม สวัสดีครับยามมื้อเช้านะครับเช้าวันที่1 กรกฎาคม 2563ครับมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ฝนก็ได้นำลงมาครับบักยางแห้งเลยล่ะน้ำหงให้นาเลยครับ เป็นจังบุญคักครับ ครับผม วันนี้ก็มาเบิ่งนกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้อยู่คอกหมู มานาแต่เช้าแน่ เพราะว่า มันอากาศดีครับมื้อนี้ ครับอยู่นี่นี่คือเป็นนก บางตัวนี่ก็ติดเฉลยแล้วครับ ติด2ตัว3ตัวแล้ว บางตัวก็ยังบ่ทันได้ติดแต่ว่าก็เข้าพะเนียด นะครับ อายุก็2 ปีครึ่ง3 ปีก็มีหางตัวครับ คือนกพวกนี้นี่เป็นนกที่ผมคัดขึ้นกรงไว้ตั้งแต่ปีกายครับปีกายปีก่อน นะครับ คือผมกำลังเริ่มทยอยออกต่อแล้วครับตัวนี้ เริ่มมาออกต่อเอามาเบิ่ง ตัวนี้ครับ นี่คือบักรูปรออีกตัวหนึ่งคือกันครับ ตัวนี้เป็นนกคูอ่าง อ่างต้นประมาณ 3-4 คำครับ ตัวนี้ รูปรอ หมอนี่ ออกแล้ว2 เทีย3 เทียขันดีอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ติดนก ตัวนี้ เป็นนกเสียงกลางในหาใหญ่พุ่นละ งามอยู่ครับพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ครับ มันจะเป็นนกคูอ่าง เดี๋ยวเบิ่งไปทีละตัว เบิ่งไปทีละตัว แต่ว่าตัวนี้ติดนกมาแล้วพี่น้อง ได้นก3 ตัวแล้วครับไป3 เทีย4 เทียได้นก3 ตัว ถือว่าครับ นะครับ นี่ ตกใจผมขนาดย่างเข้ามา ครับ เนี่ยจะเสียแล้ว คือพันสุดโตเลยครับนกอยู่นี่คือแบบว่า เขามาเนี่ยนี่คือขันแหละครับแต่ว่ายังไม่ได้ถึง ก็แบบว่าไปเล่นได้เบิดมือ นะครับอาจจะเล่นได้ไม่1 2ไม่นะครับก็ต้องพักก่อน เพราะว่า ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิเอานกไปห้อยไว้กกม่วงน้องมึงว่ามันสิขันบ่นะครับ สิเอาไปห้อยให้เบิ่ง โอ้ยางลุยน้ำไปเลยพี่น้อง บ่ได้พาน้ำฝนโดนละ แต่เก่าคันห้อยกกไม้นี่ผมว่าบ่ผ่านแต่เก่า ขันปั๊บโลดละนก นี่ครับ ห้อยไว้นี่ละ นั่นเห็นบ่ นั่นเหียกขึ้นแล้วครับ นั่น ตูฮุกกูตูฮุกกูแล้วครับ โอ้กล้องก็บ่ชัด ตัวนี้เป็นริวครับริวหอยครับตัวนี้ ขันดี นั่นขันเลยครับอยู่กงม่วงเห็นบ่ นั่นตูฮุกกูตูฮุกกูขึ้นแล้วครับ ตัวนี้เสียงหน่อย หูดีดีครับนี่ เสียงหน่อย ตัวนี้เสียงกลางหาไง ติดนกแล้วตัวนี้ครับ ติดนกสองตัวแล้ว นั่นเห็นบ่ครับ กกม่วงเห็นบ่ อ่าน ผมไม่ได้ว่าเอาเลยครับเดี๋ยวผมสิ ทยอยไปห้อยให้เบิ่งสุตัวสุตัวล้วนนก บอกงานกับพอต่อ พอเล่นได้นะครับแบบ พอเล่นแล้วนะบอกง่ายๆล้วน นกมันได้อายุกง 2-3 ปีครับมันเป็นซี่ล่ะ เขาบ่ต้องไปเฝ้า ขังไว้ล้วนเลี้ยงไว้ บ่ต้องมาเอานกไปแอบครับเอานกไปต่อโลดบางซั่น คันได้3 ปี 4 ปีแล้ว คือสไตล์ของผมสิเป็นแบบนั้นครับ หลายตัวพี่น้อง นี่ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ติดนกเลยจักตัว เจ็ดตัวครับตัวนี้ เจ็ดตัว ตัวใหญ่ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ติดนกครับ แต่ว่าคุ้นๆ อันนี้ได้ใหม่ๆ อยู่ครับนี่ ได้อยู่นี่ กกยางเลยครับนี่ ใกล้ๆ นี่นะ เอา ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้นกไปฝึก ฝึกต่อนะครับ บ่ต้องมาไปฝึกต่อหรอก ได้นกไปต่อโลด แต่ว่าราคาล่างเนี่ย